เอาเลยไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาลุยทุ่งนากันนะครับ
เราเราจะไปหาอะไรทุกคนรอชมกันนะคะ
<laughs>
เราจะไปตามหาอะไรอยู่กลางทุ่งนา
เราจะไปตามหาอะไรอยู่กลางทุ่งนา
กลางทุ่งนามันมีอะไร
กลางทุ่งนานะสิเนาะดูทุ่งนาเวิ้งว้าง
มันมีอะไรดีทุกคน
มันมีอะไรดีอันนี้เสียงไผ่เนี่ยอ้าวมากระทัน อันนี้เสียงใครเนี่ย
เสียงไอเสียงไอดุน
อ๋อนางคุณนายดุลเหรอเจดุลเนาะ
เสียงเจดุน เจเจดุนส้มตำ
อ๋อเจดุลส้มตำเมื่อกี้นางกำลังตำอยู่
อืม
อันนี้เดซ่า
อันนี้คือของอ้อย
อ๋อไอ้แบบเนาะ
อ้อยน้องเจดุนล่าร้านค้านะ
อ๋ออ๋อร้านค้าเน่ะเหรอ
ร้านของชำใช่
อ๋อสัพพโสเนี่ยเหรอ
หน่อหน่อไม้นี่กินได้ตลอดปี
เหรอ
หน่อไม้ส่วนตัวนะ
โตโน่สัพพโสโตโน่สัพพโสเนี่ยเหรอ่
ใช
เจียงนานี้ฉันจำได้ดีจะมาหลบฝน
<laughs> มาขุดจีโร่ใช่ไหม
<laughs> จะจะมาหลบฝนมาขุดจิล้อ จะมาหลบฝนมาขุดจิล้อ
โอ้ยทีนี้คนขับก็จะออก
ดีที่ไม่ได้ไลฟ์สดบันทึกวิดีโอเฉยๆ บันทึกวิดีโอเฉยๆ โอ้โห
นู่นนาหนูอยู่นู่น
โอ้เนาะ อืมเรามาลุยทุ่งนา
นานาหนูก็แปลง พัฒนาไปแล้วนะ
โอ้ดูสิมะม่วงออกดอกเต็มเลยปีนี้เนาะ
อันนี้นาของบ่าวหนู
เหรอโอ้ยเลิศแท้
ต้นยางอะค่ะต้นยาง
โอ้ต้นยางเนาะ
ใช่นี่ปลูกต้นยาง
มีต้นยางมีอุ้ยต้น
กับต้นมะม่วง
ยางพารามะม่วงมีดอกแล้วเนี่ย
อ่า
ผักหวานก็มีเด้อจากตรงนู้นน่ะเยอะมากเลยนะ
ผักหวานเยอะมาก อ่า
ถามจริงนะใครนี่
หน้าอ่า หน้า อ่าปลา ปลาอย่างวะนี่
บ้านหนองน้ำคำเหรอ
อืมปลาหนองน้ำคำ
อ๋อนี่ไงกำลังกำลังปลูกกระเทิบ
หน้าปลา
เขากำลังปลูกกระเทิบ
ปลาปลา ปลาอย่างวะ
อืม
ลืมลืมลืมซื้อแม่ยา
อืมโอ้ยมีไฟฟ้าด้วยแหละ
อุ้ยเขาถึง
นี่ไฟฟ้านี่
เขาถึงถนนอยู่ถนนทางเขา
อืม
ดินแดงหมดแล้ว
นู่นเหรอ โอ
หนองน้ำคำเขาพัฒนาแล้ว
้ อ๋อพัฒนาแล้วนั่นหนองคำเนาะ
อืมนี่สวนผัก
โอ้ได้ฟังอยู่ทุ่งอยู่นาเนาะ
อืมสวนผักเราอยู่ข้างหน้า
อ๋อสวนสัตว์เนาะ โอ
สวนผัก้
สวนผักตรงนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้เนี่ยครับกำลังขยับกำลังเอาดินมาถมลง
เขาจะ
เอาดินมาถมลง
เขาจะปลูกต้น
อันนี้พี่น้องบ้านหนองน้ำคำเนาะ
นี้
โอ
เขาจะปลูก
้ โอ้ยดูเขาปลูกสิเป็นไร่นาสวนผสมเนาะ
ผักชีลาว
เออเป็นไร่นาสวนผสมมีรถจอดด้วยแหละเฮ้ยฝรั่งก็มีด้วยแหละเธอ
อุ้ยมีฝรั่งด้วยเหรอ
ฝรั่งกำลังห่อ
ตายแล้ว
อืม ฝรั่งกำลังห่ออยู่เธอ ดูคุณหมา คุณหมา
อยู่มั้ง
เดี๋ยวจะพาจะลงลงน้ำมาเธอ
ไม่ลงค่ะไม่ลง
<laughs> เดี๋ยวพาจะลงน้ำมาเธอ โอ้ย สวนมาไล่มาสวนนะครับท่านผู้ชม มีคนอยู่หรือเปล่าเนาะนี่ มะยมก็มีเนาะอุ้ยนี่ไงมะยม มะยมเปรี้ยว โอ้ยผลไม้หลายอย่างไง มะลิก็มีเนาะ มะลิก็มี
อยู่ไหน
น้องเหรอ
มะลิมันพุทซ้อน
น้อง มะลิซ้อนเหรอ
พุทซ้อนหรือเปล่า
พุทซ้อน
ไม่ใช่มะลิ
อืมมันมากระแตบ อันนี้เป็นมากระแตบ อันนี้เป็นพุทซ้อนหอมจัง
ดูไม้ก่อนหอม
หอมมากน่ารักกันตาน้องน่ารักมาก น้องหอมไหม
อืม
หอมนะเธอ
หอม
อืม นี่ครับ โอ้น้ำเหรอโอ้ยโจกจังเลยฮะ โอ้ท่านผู้ชม
ทำไมอีโอนเห็นจะพวกเรา
โอ้ย มากอกน้ำ
อีโอนมันมักเลยเกาะน้ำ
ดกมาก
มีใครอยู่ไหมคะ
ดกมากท่านผู้ชมมากอกน้ำ อุ้ยมากอกน้ำดกมากเลยท่านผู้ชม กอกน้ำดกมากเลยท่านผู้ชม อุ้ย ดกมาก ชมมาดูนี่
คน มาเร็ว
มาดูนี่
ว้า
อุ้ยอุ้ย
ว ป๊าดโถ
อุ้ยหอมมากสวยจังเลยนะ
ป๊า ด
ดูสิ หัวเริ่มเทิมเลยลืมถามราคาเขาเนาะกำลังห่อเลยครับท่านผู้ชม
ยังยังไม่พอตัดหรือเปล่า
สงสัย อืม นี่กำลังห่อเลยครับนี่
กำลังห่อ
กำลังห่อ อุ้ยกำลังห่อเลยท่านผู้ชม กำ โอ้ย กำลังห่อเลยท่านผู้ชม กำลังปีกำลังห่อเลยครับนี่ โอ้ กำลังห่อเลยครับ กำลังปีกำลังห่อเลยครับสวยๆครับ สวยมากท่านผู้ชม โอ้ยกำลังห่อเลย โอ
กระหล่ำแบบไอ้นี่มันเป็นกระหล่ำหัวแน่นๆไอ้กลมๆน่ะมาหานี่
้ ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่ใช่มันมันจะมันจะแน่นมากเลยนะกระหล่ำอันเนี้ยใช่
อ๋อ ใช่ไหม อืม
แล้วมันจะหวานนี่มันกำลังห่อยังไม่พอตัด
หวาน หวานกรอบเนาะ
อืม
หวานกรอบ โอ
กำลัง้ห่อ
ย กะหล่ำปี โอ้ยกะหล่ำปีท่านผู้ชม โอ้
กระหล่ำ
ย กะหล่ำปีโอ้ยฝรั่งสุกหรือยังเนี่ย
เยอะแยะเลย
มันจะสุกแล้วนะ
น่าลูกใหญ่นะ
อืมมันจะสุกท่านผู้ชม
ไม่ใช่ผักกาดเขียวปีเหรอ
ใช่ต้นใหญ่ๆนั่นแหละ ถูกต้อง อุ้ยอันนี้คะน้าท่านผู้ชม คะน้ากับผักกาดขาวนะครับท่านผู้ชม อุ้ยคะน้า น่าไปผัดใส่ไข่มากเลยท่านผู้ชม โอ้ น่าไปผัดใส่ไข่มากเลย
นี่คะน้านี่เพิ่งกำลังออกดอก
โอ้ ใช่ไหม
คะน้าดอกนี่น่ากินมากเลย
ใช่ไหมอุ้ยผักกาดหินก็มี ผักกาดหินก็มี โอ้
นี่แปลงนี้มาหามาดู
โอ้ อีกสองแผ่นนี้กำลังห่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ดูน้องนุ่นเรียกมาดูนะครับ โอ้ โอ้ โอ้เสียดายไม่เติมเน็ตถ้าเติมเน็ตแล้วก็ อืมถ้าเติมเน็ตจะไลฟ์สด ผักกาดเขียวทำไมจะไม่มีเล่า นี่ไง นี่ไงเธอผักกาดเขียวนี่ นี่เราซื้อเอาแค่พอไปทำส้มนะ
มีคนจองหรือเปล่า
เหรอ
ลูกมาอื้อ
นี่ครับท่านผู้ชม
ลูกใหญ่แกตัดแล้วเหรือลูก
อืมลูกเก็บเอาไปแต่มันนี่ไงผักกาดเขียวท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมนี่ผักกาดเขียวนี่ ฮะผักกาดเขียวและผักกาดหินมันต้นใหญ่จังเลยล่ะ
ประกาศหีนหรือเปล่า
เหมือนผักกาดหินเนาะ
โอ้แกเขียวปีเลย
แต่มันมันต้นใหญ่ไง เออมันเป็นผักกาดหินเธอ
อืม
อืม ว่าดู เหมือนผักกาดหินนะ
หีนก็ปลูกต้มอร่อยอยู่มั้ง
เหมือนกับผักกาดหินนะเธอ อุ้ย
ต้อง
ดอกไม้สีทอง ผักสีทองนะท่านผู้ชมผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งสีทองสวยงามมาก โอ้ยสีทองสวยมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยน่าตัดยอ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 ดนะ
อืมค่ะ
โอ้ย
น้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยหน่อย
พอดีเลยนี่พอดีมาก
ใช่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 กำลังน่ากินเลย
ทำซอสเอาผักไปลวกใช่ไหมแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งแล้วก็ทำซอสราดกระเทียมเจียวโรยโอ้ตายแล้ว
อืม อืมมันจะได้กรอบๆใช่ไหม ฟินใช่ไหม
กินยกเดียวเย็นๆจึ๊บ
ฟินหวาย <laughs> อันนั้นตามสบุย
ได้ยกเดียวน้ำเดียวจึ๊บ
อันนั้นตามสบาย จึบเลยดูครับเนี่ยผักเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ย
กระหล่ำผัดกอร่องห่อ
สวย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 ท่านผู้ชม
เขาปลูกเป็นไง
โอ้ใช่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 
เขามีฝีมือในการปลูกผัก
ใช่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  กำลังห่อเลย ฟักทองก็มีครับท่านผู้ชม ฟักทองก็มีครับอุ้ยมันนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนท่านผู้ชม โอ้ยผักบุ้งจีน
ไม่พอน้ำมาก
ผักบุ้งจีนผักบุ้งจีนหรือผักบุ้งไทยนี่
ผักบุ้งจีนค่ะ
ผักบุ้งจีนนะมันหง่ำกันเนาะ
ดูหอม หอมค่ะ
อืมโอ้ยหอมเอาหัวหอมเป็นหัว
หัวเริ่มโผล่แล้วค่ะหอมดอก
หอมหอมหัว
เออ
หอมเป็นหัวครับท่านผู้ชม
นี่หอมดอกที่เขาตัดดอกขายนะ
อ๋อหอมดอกนะครับหัวเขาใหญ่ครับท่านผู้ชม หัวใหญ่ของหัวของเขาใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
อืม
หัวใหญ่มากเลยนะครับ หัวใหญ่มากเลย <laughs> หัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
<laughs>
อุ้ยหอมดอกนะครับเขาตัดดอกขายครับท่านผู้ชม
ใช่
โอ้ยหอมหอม
มีหอมแบ่ง
หอมแบ่งนะครับหอมแบ่ง
หอมแบ่ง
นี่ต้นมะม่วงเนี่ยครับผม มะขามเทศนะครับโอ้เยอะแยะสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมมะเขือส้มครับ มะเขือเทศส้มครับท่านผู้ชม มะเขือส้มครับ โอ้ยมะเขือส้ม โอ้ย มะเขือเทศส้มครับ มะเขือส้มมะเขือส้ม มะเขือส้ม โอ้ โหมะเขือส้มมะเขือส้ม ผักอะไรไม่รู้ โอ้แปลกดีนะครับท่านผู้ชม แปลกดีนะครับผม แปลกดีนะครับโอ้ผักสลัด โอ้ โหระพาครับ โอ้ยผักชีครับ ผักชีโอ้โห สุดยอดมากเลยสวยๆนั่นเลย ท่านผู้ชมสวยๆนั่นเลยบอกว่ายังตัดไม่ได้นะครับเพราะมันยังกลมอยู่ครับผมต้องรอให้ขาแบนๆก่อนถึงจะตัดได้นะครับคะน้านะครับผม
เอ้า
คะน้า
อ๋ออันนั้นผักชีฝรั่งเอ้ย
อืม
ผักชีลาวตัวนั้นอะดอกเหลืองๆอันนี้ผักชีหอมป้อมค่ะเออ
อืม ผัก ผักผักชีลาว
คนละสี
ผักหอมป้อม
นี่มีกำลังเป็นเนี่ย
อืม
ปีเขียวปีอ่ะจะเอาไปลงไปแปลงถาดนึง
อ๋อ อ๋อ
ลงอยู่แปลงนางปลูกถั่วกับ
อืม
หญ้า
นี่ผัก
ดูได้ไหมไปดูได้ไหมได้ค่ะ
อืม ดอกติดผลมะม่วงสามฤดูนะครับผม เออขมิ้นครับท่านผู้ชม
แก้วขมิ้น
โอ้โหที่บ้านไม่มีเลยแก้วขมิ้น
โอ้แก้วขมิ้นอร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
โอ้ยกำลังดกเลยท่านผู้ชม
ลูกใหญ่
โอ้กำลังกำลังดกเลยท่านผู้ชม
อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่ลูก
น้ำดอกไม้ก็ท่านผู้ชมลูกโตๆเบอร์สี่นะครับ
อืม
คัดขนาดนะครับ
แต่ตอนนี้ดูดอกไปก่อน
ดูดอกไปก่อนเพราะว่ายังไม่ออกลูกนะครับ
กิมจู
โอ้กิมจูฝรั่งกิมจูนะครับนี่
ฝรั่งกิมจู นี่แบบพอขายนะเนี่ย พอเก็บนี่ ยังไม่แก่เลย
ผู้ชมนี่หัวไชเท้านะครับเนี่ย
อุ้ยต้นหัวไชเท้าเพิ่งเคยเจอ
ต้นนี้อืม ต้นหัว
ใบมันกินได้ไหม เขาว่าผัดได้เหมือนกวางตุ้ง
อ๋อผัดได้เหมือนกวางตุ้งเนาะ
น้ำมันหอย
แต่เขานิยมกินหัวนะครับ
แล้วเวลาเก็บเก็บยังไงอ่ะ
อืม
ดึงถอน ดึงขึ้นเลยค่ะ
ดึงขึ้นเลยเนาะ
ไม่กลัวหักใช่ไหม ไม่
โอ้ยหัวไชเท้าครับท่านผู้ชม
ระวังถ้ามันคดมันจะหักใน อืม
โอ้นี่ไงนี่ไงกำลังเป็นหัวนี่ไง กำลังเป็นหัว นี่ไงกำลังเป็นหัว
อันเห่าเห่าอันเพาะก้อนแมันบ่
โอ้ อืม
โอ้มันที่อันถอนขึ้นมาเองบ่
มันจะโผล่หัวขึ้นมาเนาะ
โผล่หัวขึ้นมาครึ่ง
มันจะโผล่หัวขึ้นมาครึ่งหนึ่ง หัวไชเท้านะครับท่านผู้ชม
แครอทเนาะ แครอท
โอ
ท่าน้ได้เคยเฮ็ดบ่ แครอทยังไม่เคย
หัวไชเท้า
ปลูกกับเป็นที่เก้า
โอ
อืม
้
อันนี้ พอเก็บได้แล้วหัวนี้
โหนี่ไงนี่ไงหัวกำลังโผล่ขึ้นมา
อันนี้ที่
นี่ไงหัวกำลังโผล่ขึ้นมา
อืม แปลงข้างล่าง
นี่ไงหัวกำลังโผล่ขึ้นมาท่านผู้ชม โอ้ หัวกำลังโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ย นี่ไงหัวกำลังโผล่ขึ้นมา หัวก็โผล่ขึ้นมานี่ท่านผู้ชมมีถั่วฝักยาวกำลังขึ้นค้างครับผม
ขายขาย
กำลังขึ้นค้างเลยนะครับ ถั่วฝักยาวกำลังขึ้นค้างเลยครับ
เวลา
ถั่วฝักยาวครับท่านผู้ชม
ทำงานเกี่ยวข้าวก็ได้หยุดใช่ไหม
กำลังขึ้นค้างเลยครับ
ก็อ่าช่วง
กำลังขึ้นค้างเลย
ที่ไหนไม่ได้หยุดก็ต้องพาลูกไปหาพ่อเขาไปกรุงเทพ
กำลังขึ้นค้างเลย
เป็นเดือนอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็มา
โอ้
คุณ
ขึ้นค้างแล้วนะครับท่านผู้ชม ถั่วฝักยาวนะครับ ขึ้นค้างแล้ว โอ้ ถั่วฝักยาวขึ้นค้างแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวขึ้นค้างครับมันไข่นะครับท่านผู้ชม ปลูกมันไข่ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ปลูกมันไข่ด้วยนะ โอ้ปลูกมันไข่
มาหาหัวไชเท้าเขาเขาหยอดเม็ดนะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
หัวใหญ่เข้าไปสิ
ใช่ไหมเข้าตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
เข้าไปตรงไหนอ่ะ
เข้าไปเอาหัวไชเท้านะหัวใหญ่ต้านทานนะ
มดครับท่านผู้ชม
หนูหนูหนูกินตั้งแต่เล็กๆอะหนูกินตลอด
ลางมดลางมด ลางมดลางมดแล้วก็หมักใสนะครับผม
เพราะว่าในหลังบ้านมันมีอย่าไปตัดทิ้งเด้อ
หมักใสหมักใส เป็นยาสมุนไพรนะครับ
ได้
เป้าก็เป็นสมุนไพรครับ
มีลูกมีหลานนะให้เขากินเก็บกินเล่นหมากสุกมันนะทุกคนวันนี้มาถอนหัวไชเท้ากัน
หมักใสก็เป็นยาสมุนไพรนะครับ
เจ้าของสวนไม่อยู่เราแอบแอบ ขโมยขโมย
ขโมยขโมยใช่ไหม
เฮ้
ไหนอ่ะ
ย หัวใหญ่นี่นี่หัวใหญ่
หัวไหน ไหน ไหน
ดึงเลยนะ
ดึงเปล่า
ลองลองดึง
ลองดึงไหม
เฮ้ย
อุ้ยได้เปล่า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่มากเลย
ดึงง่ายอ่ะ
อุ้ยดึงมาก
ไม่ได้ขโมยนะคะล้อเล่นเจ้าของสวนเขาอยู่นู่น
มึงไม่ได้ขโมยเนาะ เจ้าของสวนอยู่นี่นะครับผมเจ้าของสวนอยู่นี่นะ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม